แฟนๆบ่าวสองลูก กีฬาที่น่าติดตามดู อาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายการใดครับ มีรายการใด มีเช้า หก โมงครับ Pro Volleyball Federation ยู เอส เอ วันนี้มาเช้าเช้าหกโมงเช้า ซานดิเอโก mojo home game เล่นในบ้าน เปิดศึกกับโคลัมบัสฟูรี่ครั้งหนึ่ง เพื่อหาทีมชนะ ลุ้นลุ้นเจเจนุสราต้อมคำ เพื่อสู่รอบรองชนะเลิศให้กำลังใจ นุสราต้อมคำและทีมเก่งของเธอ เชียร์ครับมีลิงก์มาบ่าวสองลูกจะนำลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ดูกีฬาเชียร์กีฬาด้วยกัน กดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเชียร์เจเจ จากนั้นมีรายการลีกวอลเลย์บอลเวียดนาม ซึ่งมีสาวไทย ยู ยี่สิบ ปีไปร่วมแข่งขันด้วย เชียร์สาวไทย ยู ยี่สิบ เพื่อสู้กับทีมพี่ๆเขานะ อย่าลืมเป็นกำลังใจเชียร์มีลิงก์มาบ่าวสองลูกจะปักหมุดไว้ให้เชียร์กีฬาด้วยกัน และพบกันครับ เก่งๆ